สวัสดีครับ ผม MheeGamer นะครับ แล้ววันนี้เรามาเล่น Tales of Symphonia part ที่ 31 กันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปใน dungeon นี้ดีกว่า เราใช้เทียนสีน้ำเงินกันเถอะ เทียนสีฟ้านะครับ Blue Candle ฮะ เราควรจะสำรวจที่นี่สินะ แต่ว่ามันทำไมครับ ใช่ รู้สึกเหมือนว่าพลังเวทมนต์ที่เนี่ยมันไม่เสถียรเลยนะ เราต้องเข้าไปข้างในอ่ะ เราถึงจะรู้ ครับ เราจะลุยกันครับ คือ <laughs> ก็มาเล่นกันต่อนะครับ เดี๋ยว หีบ โอเค X Gem 2 นะครับ มา ลุยต่อ อะไรวะ มันเหมือนจะมีทางไม่มีนะครับ โอเค แล้วอีกด้านหนึ่งล่ะ อีกด้านก็โล่งนะครับสงสัยมีทางเดียว นะ ไม่เป็นไร ไปไม่ได้นะฮะ อะไรเนี่ย ไม่กล้าเดินเข้าไปเลย <laughs> อะไรวะ แม่ง นี่มันอะไรเนี่ย นั่น อะไรครับ ดำดำ สัตว์ประหลาดงั้นเหรอ ไม่น่าใช่อ่ะ นี่แหละคือเทพอัญเชิญ ฮะ เทพอัญเชิญแห่งความมืด Shadow อย่างนั้นเหรอ รู้สึกว่ามันอ่อนแอกว่าพวก เทพอัญเชิญตัวอื่นนะ แต่ว่าก็พลังมันยังไม่เสถียรนี่นะ อะไรเนี่ย โอ้ เปลี่ยนสีเลย มือฉันทะลุผ่านไปได้เลยล่ะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับ นี่เป็นพลังของมันอย่างนั้นเหรอ เหมือนมันหลุดออกมาจาก ที่ผนึกเลยอะ แล้วก็กลายเป็นแบบนี้ นั่นมันหมายความว่าเราต้องนำส่วนของ Shadow ไปที่ผนึกหรือเปล่า ไม่งั้นเราก็จะ ทำสัญญากับ Shadow ไม่ได้ ดูที่คริสตัลนี่สิ เหมือนมันเป็นเทคโนโลยีเวทเพื่อเอาไว้กัน Shadow นะ ลอย ดูเหมือนว่าเจ้าตัวเล็กนี่จะเข้าไปในแสงไม่ได้นะ อ่ะฮะ ก็มันเป็น เทพอัญเชิญแห่งความมืดนี่นา ก็ต้องไม่ชอบแสงสิ งั้น เราต้องหาทางที่จะปิดแสงนี่ แล้วไงครับ บางที ถ้าเกิดเรารวมพวกมันสัก5อันด้วยกันเราก็อาจจะสามารถเปิดประตูได้ แล้วก็เราสามารถลงไปที่ผนึกได้ โอเค งั้นเราหาทางกันเถอะใช่ อะไรวะครับ อะไรเนี่ย มันขยับไม่ได้นะครับไม่เป็นไร ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลงไปอีกด้านก่อนนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่า เหมือนมันจะไม่มีอะไรนะแต่ไปลองดูแล้วกัน นั่นไงมันปิดอ่ะนะมันไปไม่ได้ฮะ ผมไม่รู้ว่าต้องทำไงต่อ ยิงเข้าไป <laughs> ไอ้นี่ก็ไม่ตามมานะครับสงสัยมันจะให้เราไปทางอื่นก่อนนั่นแหละ ลงมา อะไร เมื่อกี้คุ้นๆ มันแวบๆเข้าไปได้ครับดูเหมือนว่าจะผ่านทางนี้ไปได้นะ นี่จะเข้าไปคนเดียวเหรอฮ่าฮ่าไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะเดี๋ยวฉันก็กลับมา อะไรเอ่ย อ๋อแหวนครับ แล้วแหวนนี้ทำอะไรได้ล่ะ ต้องลองก่อนเลยล่ะว่ามันใช้ทำอะไร ลอยบอกนะครับ ยิงโอ้ยิงแล้วไงฮะไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนเลย ยังไงเอ่ย เดี๋ยว ดึงออกมา ว้า อย่างนี้นี่เอง แล้วก็ดึงมาเรื่อยๆอ้าวแต่ว่ามันจะ ผมว่า เดี๋ยวลองขึ้นไปข้างบนก่อนนะฮะหรือไปข้างล่างดี ไปข้างล่างแล้วกันนะครับ หรือข้างบนบางทีมันมีหีบอ่ะก็โอเคใต้บันไดอ่ะ ไปข้างบนไปข้างล่างดีกว่า <laughs> ผมนี่มันลังเลอะครับผมแบบไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราลองเดินดูข้างล่างก่อนนะ เดี๋ยวเอาแหวนยิงไอ้นี่ดู เป้าหมายอ่ะมันเหมือนจะเป็นแค่ของตกแต่งเท่านั้นแหละไอ้นี่ล่ะ อ๋อ ยิงแล้วไฟดับครับ โอเค อันนี้ด้วยใช่ไหม เจ๋ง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  อ้าวอ๋ออันนี้น่าจะเป็นเหมือนเดิมนะฮะ บทพูดมันจะประมาณว่านี่เป็นแค่ของตกแต่งเท่านั้นแหละ ฮะอันนี้ด้วยดับมัน มีไอ้ข้างบนตัวหนึ่ง แล้วก็ อันนี้ไปไม่ได้ <laughs> ผมนี่ก็ลองยิงรู้อยู่แล้วแหละว่ามันไม่ได้แต่แบบมันเผลอกดไปไง เดี๋ยว ผมว่าอันนี้น่าจะเป็น นั่นไง ฮะ นี่สินะ ถ้าเกิดเรารวบรวมมันได้นะครับประมาณว่าต้องเอา แล้วจะไปดึงเหมือนกับว่า ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะถ้าไปผลักข้างบนนะครับอันนี้น่าจะดันออกมาได้นะครับเหมือนมันเป็นแบบผลักอันนึงอีกอันนึงจะดันออกมา มาแล้วอ้อมขึ้นมาข้างบนนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนั้นมันจะเดินผ่านพาเรามาได้ แล้ว ยังไงล่ะต่อไปมันเป็นอันไหนอ่ะผม อันนี้แน่เลย What อ้าวเยอะเอาอ้าว คือเมื่อกี้ผมดันเข้าไปนะครับไอ้ข้างล่างมันจะเปิดแล้วถ้าเกิด เนี่ยถ้าเมื่อกี้กดอันนี้ไอ้ ต้องไปไอ้นั่นใหม่ใช่ไหม แล้วผมแล้วเวลาเดินเปลี่ยนแมปไอ้ตัวนี้มันจะกลับไปอยู่ที่เดิมไหมอ่ะมันต้องทำเป็นแบบเป็นขั้นเป็นตอนๆหรือเปล่าครับเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมลองดึงดูว่ามันเป็นอันไหน อันไหนวะ ไม่รู้ <laughs> ไม่เห็นจะมีอะไรต่างเลยเอ้ยอันนี้อันข้างล่างครับ โอ้ ล่วงลงไป เดี๋ยวแล้วเรายังไง แล้วเราจะไปเอาไอ้ นั้นได้ไงวะมันไปไม่ได้อ่ะ ไอเนี้ย เดี๋ยวนะ อันนี้หรือเปล่าครับใช่ไหม มันมีอันเดียวอ่ะ อ๋อใช่แล้ว แสดงว่าเมื่อกี้มันหมุนอันนั้นแต่ผมไม่เห็นนะฮะเดี๋ยวเลื่อนลงมา ปิดไฟตรงนี้ก่อนนะครับแล้วไปดู นั่นไม่ได้อีก ผมบอกเลยครับความโง่ของเรามันมีวันสิ้นสุดจริงๆแล้วแม่งไม่ต้องลากมาทีเดียว5ตัวก็ได้ครับแม่งเป็นความฉลาดของผมเองผมไม่รู้ไง คือ เราเนี่ยค่อยๆพามันมาทีละตัว2ตัวก็ได้ครับ แล้วมันจะไปยืนอยู่ตรงนั้นน่ะมันจะไม่ไปไหนนะฮะเดี๋ยวต้องปิดไฟตรงนี้ก่อนนะฮะไม่โดนอีกโอ้ ชิตแมน มาละ นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูมันก็จะไปยืนอยู่ตรง ตามมาสิ ตามมาวะ โอเคตามมา ตามมา ตามมา โอเค แล้วก็ปิดไฟตรงนี้ครับ ตามมาเรื่อยๆฮะ มาตามมาตามมาพี่น้องเอาไอ้นี่เอากับเขาด้วยเลยนี่ครับถ้ามาถึงตรงนี้ฮะ แล้วมันจะเดินเข้าไปครับ เราก็มาทำอย่างนี้แหละนะครับนี่ไง แล้วมันก็จะมาอยู่รวมกันตรงนี้ครับทำให้เราแบบ ไปเอาตัวอื่นมาเก็บต่อได้ประมาณนั้น โอ้ครบแล้วครับ ในที่สุดนะครับ เราก็พาทุกคนมารวมกันได้สำเร็จเอาละครบแล้วภารกิจต่อไปก็ลงไปข้างล่างไปหาที่ล่างสุดที่มันผนึกเอาไว้ เยี่ยมครับ โอเค มาเลย มาเลยหนูๆเดี๋ยวพี่เซฟก่อน <laughs> โอเคมาเลยมาพวกนาย ตามฉันมา ไป ตามมาเซ่ แม่งไม่มาครับแม่งบังคับยากมากโอเค มาลง what มันไม่ตามลงมาเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมไป แต่มันโอเคโชคดี นึกว่าแม่งจะแบบหายไปตรงจากที่อื่นกันหมดนะครับเราต้องไปลากมาใหม่ ซึ่งไกลมากๆโอเคทีนี้เราจะเดินช้าๆละ ตามมา ตามมาสิ ตามมาเร็วเข้า แม่งไม่มาสักทีโอ้อ้าว โอเคครับแม่งลงไปกันเองแล้วเยี่ยมมากเลย <laughs> โอ้ มาตามมาเร็ว ตามมาเลย ตามมาสิโอ้ต้องมานั่งรอแม่งลำบากมากนะครับ โอเค ช่างมันนะครับเดี๋ยวเราวิ่งดูทางก่อนแล้วกัน ทางอื่นไปหมดแล้วน่าจะเป็นทางนี้นะ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยมันมีบันไดเห็นปะ แต่ว่าเรามีเพื่อนเรามาไม่ครบปะดิเอาไงดี วิ่งลงไปดูก่อนแล้วกัน เน้นสำรวจนะครับสำรวจเส้นทางนั่นโชคดีนะครับ ไม่โดนไม่เป็นไร ลงมายาไม่เอา นั่นเลยเพื่อนเราเลยหยุดเดินเลยทีเดียวตามมา หนีไอ้กะโหลกเยี่ยม โอเค อะไรเนี่ยโอเคครับได้จุดเซฟนะครับ โอ้ย มีเหรอเราจะสู้เราก็หนีดิครับ ฮะ โอเคเอาเพื่อนเราเลยไปติดอยู่ข้างบนเลยตัวหนึ่ง โอ้โหพามาได้แค่ตัวเดียวฮะ โอ้เอาอีกแล้ว ไม่ได้แดกครับไม่ได้แดกหรอก แล้วยังไงเอ่ย ฮะ ที่นี่เหมือนจะเป็นชั้นล่างสุดแล้วล่ะ แต่น่าเสียดายนะ เพื่อนของเรามาไม่ครบอะสิ ใช่ จริงๆต้องห้ามพวกมันแยกกันด้วย What <laughs> นึกว่าจะเอามาแบบทีละตัวได้นะครับ ไม่ได้นะครับ ต้องเอามาทั้งหมดนะครับ ฝากไว้ที่นี่ไม่ได้ด้วย หรือได้ ไม่รู้อะครับ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปรวบรวมพรรคพวกก่อนนะครับ ก่อนจะวิ่งลงมาใหม่ ตามมาเลยหนูๆ พี่พามาแล้ว ฮะ ดูเหมือนที่นี่จะเป็นที่ข้างล่างสุดแล้วนะ โอเค นี่แหละ คือที่ที่เพื่อนเราจะเป็นคนจัดการ เข้าไปเลยครับ
Since Shadow's the summoned spirit of darkness, the opposite of that would be the summoned spirit of light, right?
งั้น Shadow เป็นเทพอัญเชิญแห่งความ มืด ก็ตรงข้ามกับเทพแห่งแสงอะสิ
Yeah, but
ใช่
why do you ask?
ถามทำไมเหรอ
Well,
ก็
Luna was saying she wanted us to bring Asuka, so...
ลูน่าบอกว่าให้เราพาแอสกามาด้วย งั้น
Yes. Considering the time we'll need to spend to find Asuka, we should save the summoned spirit of light for last.
ใช่ ลองคิดดู สิว่าถ้าเกิดเราต้อง ใช้เวลา หาแอสกานาน ขนาดนั้นแต่เราเจอแล้วนี่หว่า
I wonder why Asuka left the Guardian Tower of Mana.
อะไรวะ
He probably just ran away to find some chicks.
เราเจอ แล้วไม่ใช่เหรอ
You're confusing him with yourself, Zelos. Anyway, here we go.
เอาละถึงเวลาแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับบ่นๆกันว่าแอสกาคือไอ้นกนะครับ ที่เป็นเทพแห่งแสงอะ ลูน่ามันไม่ยอมทำสัญญากับเรา ถ้าเกิดไม่มีแอสกาแอสกามันก็บอกว่าไม่ยอมทำสัญญากับเราเหมือนกัน ถ้าเกิดไม่มีลูน่านะครับ ไอ้พวกนี้มันก็เลยคุยกันว่า งั้นเราทำสัญญากับ Shadow ก่อนนะครับ เราค่อยไปตามหาพวกนั้นทีหลัง ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ นี่ครับ ไม่เท่เลยนะครับ <laughs> นึกว่าจะเท่ ข้ากับมีทอสทำสัญญากัน <laughs> โอ้โห นี่มันแบทแมนหรือเปล่า
Mythos.
มีทอสเหรอ
We're doing the same thing that the legendary hero once did.
เรา ก็กำลังทำตามสิ่งเดียวกับที่ผู้กล้าทำ
I am Sheena.
ข้าคือชีน่า
I ask that thou annulst thy pact with Mithos and establish a new pact with me.
ข้า ขอให้เจ้า ยกเลิกสัญญากับมีทอส แล้วทำสัญญาใหม่กับข้า มาสู้ กัน
He's coming.
เขามาแล้ว มันพูดแค่เนี้ยนะ เจอกัน แสดงความแกร่งให้ข้าดู ได้ครับ อัดแม่ง <laughs> เดี๋ยวดูเลือดมันก่อนนะครับว่า อันไหนว่าMagic Lens นะครับ น่าจะเป็นอันนี้นะครับ โอ้ 30,000 โดน Rider Kick ของเราไปครับ Rider Kick Rider Kick อุ้ยมันยังคิกไม่โดนเลยไหมRising Falcon นะครับ โอ้ โอ้ย18,000แล้วแสดงว่าแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยโดนเข้าไปครับ โดนเข้าไปครับโดนเข้าไปเอ้ย โอ้ โดนเข้าไป Lightning Falcon โอ้ เละ11,000ครับ โดนครับจีนิสนี่โดนอัดยับเลยทีเดียว แต่โอ้แต่ว่าผมว่ามันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับพอสู้ได้สบายสบาย เดี๋ยวเรา เอาไงดีอะ เพิ่มมานาให้พระเอกแล้วกันครับเพิ่มมานาให้ลอยแล้วกันครับจะได้ใช้ Rider Kick ชีน่าไม่น่าตายอะนะคิดว่า โดนเข้าไปครับ โดนเข้าไปครับ โอ้ ชีน่าแม่งเรียก ไฟมานะครับซึ่ง อีฟรีสโดนเข้าไป จบเลยนั่น ว่าแล้วนะครับว่าชีน่าต้องไม่ ตาย
Just as I expected.
อย่างที่คิดไว้เลยนั่นแน่นอนนะครับลอยบอก เกมเทลเนี่ยครับหลังจบ ทำสัญญาสิ จะบอกว่าเกมเทลหลังจบ
You don't waste any words, do you?
จะต้องมีแบบการปากดีเกิดขึ้นนะครับ นี่นายเป็นคนพูดน้อยสินะ
For the sake of creating a place in which the two worlds must no longer sacrifice one another,
เพื่อ ต้องทำให้ทั้งโลกเนี่ยไม่ต้องเสียสละอะไรอีก
I ask that you lend me your power.
ข้าขอให้เจ้ายืมพลังให้กับข้าให้เจ้าให้ข้ายืมพลังโอ้ย ลิ้นพันกัน จะบอกว่า มันจะแบบปากดีทุกครั้งที่สู้จบนะครับลองสังเกตดูมันจะพูดว่าโอ้เตือนแล้วนะจะบอกให้อะไรประมาณนั้น
Now all we need to do is form the pact with the summoned spirit of light and we can sever another mana link.
ทีนี้สิ่งที่ เราต้องทำก็ คือ ทำ สัญญากับเทพอัญเชิญแห่งแสงแล้ว ก็ตัดขาดลิงก์
All right, we're counting on you for the next one too, Sheena.
แห่งเวทมนต์ งั้นเราก็ต้องฝากเธอด้วยนะเข้าใจแล้วชีน่าบอกโอเค
You got it.
ได้อัลเทมิส แล้วก็ชีน่าได้พลังแห่งความมืดนะฮะ Darkness ทีนี้เราไปไหนต่อล่ะ ออกข้างนอกเหรอ ถึงทางออกแล้วถึงสักที โอ้มี cutscene เฮ้พวกเรามาตัดสินใจกันเถอะว่าแผนต่อไปของเราเนี่ย จะทำยังไงดี ใช่แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่ว่าเราจะมาคุยกันแป๊บเดียวแล้วก็พูดได้เลยอะนะ ลองคิดดูสิว่าถ้าเกิดทั้งสองโลกแยกออกจากกันมันจะเป็นยังไง เราเนี่ยยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับข้อมูลพวกนี้เลยแล้วก็ข้อมูลที่เรามีตอนนี้น่ะก็ยังไม่มีอะไรมากพอทำไมเราไม่ลองเดินทางสำรวจเทเซอาร่าล่ะก่อนที่เราจะไปอัญเชิญเทพตัวสุดท้ายที่ซีเวแลนด์น่ะบางทีชีน่าอาจจะไม่ได้กลับมาที่นี่แล้วก็ได้ใช่เพราะฉะนั้นฉันอยากจะไปบอกลากับทุกคนที่มิซูโฮะก่อน งั้นนั่นก็คือแผนล่ะเราจะไปสำรวจให้ทั่วเทเทอาร่าแล้วก็คิดว่าเราจะทำยังไงต่อดี หมายถึงว่าใครที่จะอยู่ที่โลกนี้แล้วใครที่จะไปกับเราใช่ไหมโอเคอะไรเนี่ย Shameful Knowledge ต้องขอบคุณที่สนามประลองอะนะไม่คิดเลยว่ามันจะเชื่อมต่อกับคุกเจ๋งมากเลยลีกอล เฮ้อ รู้ไหมว่ามันเป็นเรื่องที่น่าอายที่รู้เรื่องนั้นน่ะ แต่อย่างน้อยเราก็ช่วยเคสมาได้นะไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ใช่ ถึงเราตามหาทั่วเทเทอาร่าเนี่ย ไม่มีคนชั้นสูงคนไหนน่ะที่เคยเข้าคุกมาก่อนเฮ้ยเซรอสพอเลยนะ เฮ้อ น่าอายจริง อะไรของมันโอเคเดี๋ยวเราไป ที่มิซูโฮะดีกว่าครับ งั้นเดี๋ยวฉันจะไปรายงานให้ไทก้ารู้นะ ฮะลอยมีข่าวดีจริงๆด้วย นายเตรียมตัวที่จะแยกทั้งสองโลกออกจากกันแล้วใช่ไหม แล้วคนของมิซูโฮะจะย้ายไปไหมฉันกลัวว่าถ้าเกิดย้ายไปตอนนี้มันจะทำให้พระราชาไม่พอใจ แล้วก็ มันมีเรื่องที่ต้องคิดนะแต่ว่า มีปัญหาอะไรกับแผนเหรอ ก็เรามีเวลาไม่พอน่ะ เรื่องนี้มันมาเร็วเกินไป หมายความว่าไงก็ทุกคนที่ทำภารกิจอยู่น่ะไม่ว่าจะเป็นคนที่แทรกซึมอยู่ในรีนิเกตหรือใน เมลโทคิโอถ้าเกิดเราย้ายไปแล้วก็คนพวกนั้นจะถูกทิ้งเอาไว้ ส่วนการแก้ปัญหาทางซิวารอนเนี่ยเราจะให้ชีน่าจัดการแล้วกันเราเชื่อมั่นในตัวเธอนะเดี๋ยวสิหมายความว่าไงเธอจะไปที่ซิวารอนได้เหรอชีน่า แหม่แน่นอนสินี่นายคิดจะทำสัญญากับเทพอัญเชิญยังไงถ้าไม่มีฉันน่ะฉันน่ะอยู่ที่นี่ไม่ได้หรอกนะ แล้วเธอจะไม่เป็นไรแน่เหรอ ก็ดูเหมือนฉันจะไม่มีทางเลือกน่ะ จะปล่อยให้โลกเจ็บปวดแบบนี้ไม่ได้แล้วก็ทิ้งพวกนายไม่ได้ด้วย ใช่ พวกเราน่ะจะย้ายไปอยู่ที่อื่นในเทเทอาร่าเพื่อจะหลบหนีจากพระราชาขอโทษด้วยนะ ที่ฉันสัญญาแล้วแต่ว่าตอนนี้น่ะ สัญญาของพวกเราก็ยังคงอยู่นะพวกเราบางคนน่ะก็จะย้ายไปที่ซิเวลัน ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะลอย ตราบใดที่ยังมีการสั่งสอนวิถีนินจาแห่งอีกากุริอยู่แล้วก็ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนพวกเราก็ยังเป็นคนของมิซึโฮะ นายน่ะทำตามสัญญาแล้วล่ะเอาละทีนี้ไปได้แล้วไปเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ โอเค เราจะไปไหนกันต่อดีล่ะไปเมืองต่อไปกันเลยดีกว่า โอเค เมืองต่อไปนี่เมืองอะไรครับ คือเราต้องสำรวจโลกทั้งใบเหรออันนี้มันพูดเรื่องว่า อะไรนะเทพอัญเชิญแห่งดินที่เราก็ไปเอามาแล้วนะครับอันนี้ก็ Summon Spirit มี4ตัวอยู่ที่เทเทอาร่า เอายังไงดีครับต้องไปทุกเมืองเลยเหรอ หรือไม่ต้องก็ได้ เอาละเรามีข้อมูลเกี่ยวกับ Summon Spirit อยู่ที่บนภูเขานะครับ ช่างมันเถอะฮะ เดี๋ยวเรา save ก่อนนะครับ แล้วเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกที โอเค งั้นวันนี้ไปแล้วนะครับ แล้วเจอกัน part หน้าไปแล้วสวัสดีครับ